สวัสดีครับ วันนี้มาที่ ภูสิงห์ เราจะขึ้นไปที่ ลานธรรมภูสิงห์ ครับไปดูหินที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับสิงโตหมอบ นี่ครับลานธรรมภูสิงห์ ลานธรรมภูสิงห์นี่ จะมีพระพุทธรูปหลวงพ่อพระสิงห์ ประดิษฐานอยู่ เพื่อให้นักท่องเที่ยวและประชาชนได้ สักการะ ครับ นี่ครับ ลานธรรมภูสิงห์ นี่สิงห์ครับลักษณะคล้ายกับสิงห์หมอบ หินเป็นหินทรายแดงมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับสิงโตนอนหมอบอยู่ ครับ ลานธรรมภูสิงห์ ครับ ใกล้กับลานธรรมภูสิงห์จะมีจุดชมวิว ที่สวย ตรงนี้เขาเรียกว่าประตูภูสิงห์ ครับ ประตูภูสิงห์ จะเป็นช่อง ลักษณะคล้าย ประตูอยู่ ระหว่างหินสองก้อน เป็นกำแพงคล้ายกับประตู เมื่อเราเดินเข้าไปจะไปเจอหน้าผาแล้วก็ จะมองไปข้างหน้าจะเป็นวิว ทิวทัศน์ที่สวยงามจุดหนึ่ง ของภูสิงห์ ครับ จุดนี้นักท่องเที่ยวจะมา เช็คอินถ่ายภาพ เป็นที่ระลึก เป็นจุดชมวิวจุดหนึ่ง ของภูสิงห์ อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬ ครับ สวยครับคล้ายประตูจริงๆ หินก้อนใหญ่สองก้อนเป็นกำแพงมีช่องว่าง เมื่อเดินเข้าไปก็ จะคล้ายกับประตู ครับ ครับ แล้วก็จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งริมผาตรงนี้ เป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากครับจุดนี้ ครับ สวยครับสวยมากทีเดียว ครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ